สวัสดีครับตอนเช้าๆแบบนี้นะครับวันนี้ ยังไม่มีเมนูกับข้าวเลยนะนี่ วันนี้เราก็จะมานั่งตกปลานะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะหากับข้าวจากไหนนะถ้าเรายังไม่มีเมนูอย่างนี้นะครับแล้วก็ หากับข้าวจากในบ้านตัวเองนี่แหละนะครับในสวนนี่แหละครับเพราะว่า ฝนตกเนาะสองสามวันวันนี้ไม่ได้ออกไปหาปลาเลยแล้วก็ ยุ่งๆนะครับติดภารกิจนะครับแล้วก็เลยวันนี้ กับข้าวในตู้เราเปิดไปไม่มีอะไรกินแล้วนะเออ และอย่างหนึ่งก็คือขี้เกียจไปตลาดนะครับ เราเลยอยากกินเมนูปลาปิ้งนะครับนี่ เราก็เลยมาหาปลาดีกว่าครับว่าเราจะตกได้ปลาอะไรนี่ครับอุปกรณ์ผม นี่ครับ นี่เราก็ใช้คันเบ็ดแล้วนี่แหละ ซิ่งเป็นเบ็ดไม้ไผ่แล้วนี่แหละครับง่ายดีนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาทักทายสวัสดีแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆที่เข้าคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาบวกหนึ่งให้กำลังใจเสมอนะฮะอันนี้ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามากดแชร์กดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์มันเป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะครับในการทำช่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้บ่ายนี้นะครับผมจะไปดักปลากดนะนี่ว่าเอออุปกรณ์เรามีแล้วนะครับซึ่งก็ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างวันนี้วันหยุดนะฮะเลยเดี๋ยวจะไปดักปลากดกันตอนเย็นๆบ่ายๆนะซึ่งพรุ่งนี้เราก็ค่อยไปเก็บนะเพราะว่ามันต้องข้ามคืนนะเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าส่วนเหยื่อเดี๋ยวเราไปดูครับว่าผมจะไปหาเหยื่อจากไหนนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูปลาตรงนี้ก่อนว่าผมจะได้ปลาอะไรนะฮะสักสามสี่ห้าตัวนะครับอ่าโอเคตามผมมาครับ สวัสดีครับตอนเช้าๆแบบนี้นะครับวันนี้ ยังไม่มีเมนูกับข้าวเลยนะนี่ วันนี้เราก็จะมานั่งตกปลานะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะหากับข้าวจากไหนนะถ้าเรายังไม่มีเมนูอย่างนี้นะครับแล้วก็ หากับข้าวจากในบ้านตัวเองนี่แหละนะครับในสวนนี่แหละครับเพราะว่า ฝนตกเนาะสองสามวันวันนี้ไม่ได้ออกไปหาปลาเลยแล้วก็ ยุ่งๆนะครับติดภารกิจนะครับแล้วก็เลยวันนี้ กับข้าวในตู้เราเปิดไปไม่มีอะไรกินแล้วนะเออ และอย่างหนึ่งก็คือขี้เกียจไปตลาดนะครับ เราเลยอยากกินเมนูปลาปิ้งนะครับนี่ เราก็เลยมาหาปลาดีกว่าครับว่าเราจะตกได้ปลาอะไรนี่ครับอุปกรณ์ผม นี่ครับ นี่เราก็ใช้คันเบ็ดแล้วนี่แหละ ซิ่งเป็นเบ็ดไม้ไผ่แล้วนี่แหละครับง่ายดีนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับเข้ามาทักทายสวัสดีแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆที่เข้าคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาบวกหนึ่งให้กำลังใจเสมอนะฮะอันนี้ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามากดแชร์กดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์มันเป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะครับในการทำช่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้บ่ายนี้นะครับผมจะไปดักปลากดนะนี่ว่าเอออุปกรณ์เรามีแล้วนะครับซึ่งก็ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างวันนี้วันหยุดนะฮะเลยเดี๋ยวจะไปดักปลากดกันตอนเย็นๆบ่ายๆนะซึ่ง พรุ่งนี้เราก็ค่อยไปเก็บนะเพราะว่ามันต้องข้ามคืนนะเราจะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าส่วนเหยื่อเดี๋ยวเราไปดูครับว่าผมจะไปหาเหยื่อจากไหนนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูปลาตรงนี้ก่อนว่าผมจะได้ปลาอะไรนะฮะสักสามสี่ห้าตัวนะครับอ่าโอเคตามผมมาครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดู นิ่งเถอะล่ะ <laughs> นิ่งจังล่ะ รอลุ้นนะครับ ทำไมปลาเงียบมาก เพื่อนตอดแล้ว เพื่อนมันจะตอด รู้สึกว่าปลาเริ่มตอดนะครับ ไม่ได้สองทุน กล้องอยู่ในรถ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นปลาอะไร เหยื่อไส้เดือนนี่จะไม่ได้ผลแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเหยื่อครับ เหยื่อไส้เดือนมันแบบนี้มันนานกิน แล้วก็ถ้าเกิดกินก็คือตัวค่อนข้างดีนะ แต่เราลุ้นครับว่ามันจะมีปลาอะไรมากิน นิ่งมากครับตอนนี้ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ <laughs> ผ่านมาประมาณสิบตอดแล้วมันตอดแล้ว เพื่อนๆ ตัวใหญ่ มันคือลูก ลูกปลาอะไรอะปลาปลาสลิดหรือปลานิล โอ้โหมันคือลูกปลานะครับเพื่อนๆปล่อยนะฮะอย่างนี้ นี่ครับ เรายังไม่เอานะอย่างนี้ครับ ปล่อยกลับลงสระนะ เนี่ยครับได้ไซส์ประมาณนี้นะ อย่างนิดเดียวนะฮะไม่พอทำกับข้าวนะครับเพื่อนๆไม่พอนะครับปล่อยไปครับ แย่แล้ว ปลาไม่กินเหยื่อผมนะวันนี้ เกิดอะไรขึ้น ปลาไม่กินเหยื่อ ตัวน้อยเดียวเอง สงสัย ต้องไปตลาดนะครับ ตื่นสายนะครับไม่อยากไปตลาดก็เลยจะ หากับข้าวในบ้านนี่แหละนะครับ สุดท้ายผมจะต้องไปตลาดหรือเปล่า <laughs> ลุ้นกันครับว่าสุดท้ายผมต้องยอมไปตลาดเพื่อไปซื้อกับข้าวหรือ หาปลาตรงนี้ได้นะครับ มันเจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งตัวเล็กนะครับกินเหมือนเดิมก็คง เสร็จสิ้นภารกิจคงไม่ตกต่อนะเพราะว่าน่าจะไม่มีปลาใหญ่มากินเลยมีแต่ปลาเล็กนะครับปล่อยดีกว่าแล้วก็ นั่นแต่ดูว่าถ้าตัวใหญ่มาก็โอเคนะครับ นิ่งเลยนะตอนนี้ไม่ตอด คือ ปลานิ่งนานมากครับเพื่อนๆสงสัยผมจะต้องไปตลาด <laughs> สงสัยผมต้องไป ซื้อนะครับวันนี้ ปลาไม่กินเบ็ดแปลกเมื่อวานฝนตกเยอะนะครับ ฝนตกค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ กะว่าวันนี้น่าจะมีจุดจุดหาปลาได้หลายจุดเลยนะครับแล้วก็จุดตกปลาน่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวเย็นๆบ่ายๆนี่แหละเดี๋ยวแดดร้อนจะไปนะครับ แต่ช่วงเช้าจะทำอุปกรณ์ดักปลากดก่อนนะครับว่า ต้องไปซื้อเชือกต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับเพราะว่า อุปกรณ์ผมจะไม่สำเร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะฮะ มันจะตอดนะ ไม่ตอด อุปกรณ์ดักปลากดเนาะก็ยังไม่เรียบร้อยดีเดี๋ยวคือได้แต่เป็น รูปร่างของกล่องนะครับใช้กล่อง เพราะว่าต้องใช้หอยเชอรี่เกี่ยวนะ เห็นมีเพื่อนที่เข้ามาเม้นบอกว่ามันมีอะไรให้เกี่ยวอีกไหมไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองต้องต้องต้องไปหาดูเดี๋ยวผมไปดูช่องจากพี่ๆคนอื่นเนี่ยเป็นไอเดียนะฮะ ว่าเขาใช้อะไรเกี่ยวกันบ้างแล้วก็ เป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าแถวแถวบ้านผมเนี่ยมันก็มีปลากดนะ เพราะว่าเคยเคยได้ปลากด ไซส์ตัวสวยอยู่นะ ตอนที่เราเกี่ยวนะครับ สงสัยผมต้องไปตลาดแล้วแหละ ต้องยอมแพ้นะครับ ไม่น่าจะกินแล้วล่ะนะครับ ตัวเดียวตัวเท่าปลาสร้อย <laughs> ต้องปล่อยนะครับ ตัวนี้เดียวลูกปลานะครับ แล้วก็ไม่ได้เลยนะ ไม่ตอดเลยแปลกมาก แปลกมากจริงๆ คือมันนิ่งจนแปลกแปลกใจนะครับ ตอดแล้ว ไม่ตอดเลย และแล้วเราก็น่าจะต้องยอมแพ้นะครับเพื่อนๆ มันไม่กินเบ็ดผมเลยนะครับ ไม่กินเบ็ดเลย เราไปตลาดดีกว่าครับ ไปหาซื้อกับข้าวแทนดีกว่าครับ จ่ายตังค์ดีกว่าครับ <laughs> วันนี้เมนูไม่หมานเลย มันไม่กิน เช้าๆมันน่าจะกิน แปลก แย่แย่แย่ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึง ตอนหาปลากดเลย แล้วก็ตอนเย็นตกปลาแขยงกันดีกว่าครับ ตกปลาหมอกันดีกว่านะครับ เพราะว่า มันไม่กินนะฮะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับผม